สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาให้จองครับผม เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับมีทั้งเป็นเตารีด นะครับโลหะนะครับ มีทั้งเหรียญเสมา มีทั้งเนื้อว่าน นะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิน้ำเพื่อชีวิตและความมั่นคง นะครับ รุ่นนี้รุ่นมงคลคู่แผ่นดิน67นะครับเกจิพุทธาวิเศษยิ่งใหญ่เลยครับ108 องค์ นะครับ108 องค์วันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 นะครับรายการนี้แนะนำให้จับจองพิธีใหญ่หลวงปู่ทวดท่านก็เป็น นะครับพระริยสงฆ์เจ้านะครับแม้แต่พระเก๊ยังศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองป้องกันภัยนะครับ นี่ผมให้ชมนะครับนี่เป็นเหรียญนะครับเสมานะครับบล็อกพิมพ์เสมานะครับย้อนยุคปี 2500 นะครับ ย้อนยุคปี 2500 นะครับ เป็นมงคลคู่แผ่นดิน 2567 นะครับมีลายเนื้อนะครับ อย่างเนื้อนี้ก็จะบอกว่าอักขระไหนเป็นอะไรนะโมพุทธายะแบบพิมพ์อะไรต่างพิมพ์ฐานบัวอะไรต่างก็จะบอกรายละเอียดไว้ นะครับบอกรายละเอียดไว้ในเหรียญนะครับ มีตัวอุอากาสะนะครับ เป็นหัวใจนะครับไว้นี่เขามองใกล้ๆนะครับ เป็นมองแบบในแนวนอนนะฮะตัวอุนะครับตัวอุ นะครับนี่เป็น เตารีดนะครับเตารีดโลหะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีเนื้อผง เนื้อว่านนะฮะ นะครับตรงนี้เป็นใบรายการราคานะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเป็นเนื้อทองคำต่างๆนะครับ นะถ้าท่านลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องครับเดี๋ยวผมให้ชมต่อนะครับผมให้ชมต่อ นะครับคนที่ทุนน้อยๆก็จองรายการ นะครับล่างๆเนื้อล่างๆได้นะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวให้ชมคลิปต่อนิดนึง
วันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 เสาร์ห้าบูชาบารมีครู พบกับพิธีมหาพุทธาภิเษกมหาฤกษ์อันยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญ ในรอบ 20 ปี ตำนานหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล ที่จะนำพาพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาได้หวนรำลึกถึงวันวานตามรอยตำนาน 70 ปี พระครูวิสัยโสพล ทิมธรรมทโร พระผู้สร้างตำนาน วัตถุมงคล พระหลวงปู่ทวด ปี 2497 ถึงปี 2505 ร่วมย้อนยุคบูชาครูในชื่อรุ่น มงคลคู่แผ่นดิน 67 คณาจารย์ผู้ทรงอภิญญาจากทั่วฟ้าเมืองไทย เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกทั้งสิ้น 108 รูป